สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับเปาบรินนะครับผม และในสัปดาห์นี้นะฮะ ต้องบอกว่ามีหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่นะครับ จากแบรนด์ในตำนานอย่างนี่เลยฮะ Nakamichi นะครับผม แบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่กับร้านมั่นคงมานานพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ห่างหายจากร้านมั่นคงเราเนี่ยไปนานพอสมควรเช่นกันนะครับผม แต่ว่าบัดนี้เนี่ยเขากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรุ่นที่หยิบมาพูดถึงวันนี้นะครับ นั่นคือเป็น True Wireless รุ่นที่ใช้ชื่อว่า Cero นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะมีสเปคที่น่าสนใจขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ชมกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยเป็น True Wireless ที่มีขนาดเล็กนะครับ สามารถใส่ได้ง่ายมากนะ ใครที่เคยมีปัญหานะครับกับการใช้งาน True Wireless ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอุปกรณ์ข้างในกันเลยดีกว่านะฮะ ชึบ โอ้โห สายไมค์ อ่า มานะครับผม นี่คือตัวแพ็กเกจของเขานะครับ ก็เป็นสไตล์แบบยุคใหม่แล้วนะ คือ Nakamichi เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันนะ แฟนๆ munkonggadget เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันว่าตัว Nakamichi เนี่ยเมื่อก่อนแพ็กเกจเขาอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมาแบบแบบใหม่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะฮะ แพ็กเกจก็ดูดีขึ้นไปด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวหูฟังเนี่ยคือดูแล้วเหมือนจะใหญ่นะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงนะครับ มันไม่ได้ใหญ่อย่างที่ หน้ากล่องเขาโชว์นะครับผม บริเวณด้านหน้ากล่องเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนว่าบอกเป็นสเปคนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นบลูทูธ Qualcomm aptX นะครับผม แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่เนี่ยเล่นต่อเนื่องได้ สิบหก ชั่วโมงเลยนะ โอ้โห นานขนาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของตัวสเปคอื่นๆกันบ้างนะฮะ พลิกมาด้านหลังนะฮะ ก็จะมีบอกว่าเป็นพวก ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ น้ำหนักเบานะฮะ ข้างละ สี่จุดแปด กรัม เออ นะฮะ มา งั้นเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหลังเขามีสเปคกับ เอ่อ พวกรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นเอง ชึบ เปิดกล่องออกมานะครับผม แล้วก็เจอกับตัวเคสนะ จริง จริงๆแล้วเนี่ย ตัวหูฟังเขาจะต้องอยู่ตรงนี้นะ แต่นี่คือผมแกะมาเทสละ ก็เก็บไว้ในกล่องนะฮะ ตัวกล่องชาร์จของเขาเนี่ยขนาดเล็กมากนะครับผม เล็กขนาดไหนเนี่ย เอ เทียบกับอะไรดี เทียบกับขนาดมือถือแล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดู ชึบ นะฮะ นี่แค่นี้เองนะครับ เล็กมากๆนะครับผม แล้วก็ไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ยกออกมาฮะ เจอกับคู่มือนะครับ หนึ่งเล่ม ชึบ แล้วก็มีกล่องข้างในนะ อ๋อ มันเป็นฝาครอบนะฮะ แล้วก็ จะมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C สีขาวนะฮะ แบบนี้มาให้หนึ่งเส้นนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกตัว จุกซิลิโคนนะฮะ ที่เป็นไซส์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีกี่ไซส์นะฮะ เทออกมาชึบอ่าก็จะมีในซองเนี่ยนะครับจะมีสองไซส์นะครับคือคือจะเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะครับผมสองไซส์นะฮะส่วนไซส์ M เนี่ยจะอยู่ในหูฟังอยู่แล้วนะครับผมก็ทั้งหมดจะมีสามไซส์นะฮะเป็นจุกซิลิโคนหมดเลย ชึบเดี๋ยวเก็บก่อน แล้วก็นี่คืออะไร ก็พวกแผ่น warranty card นะฮะโอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวกตัวหูฟังตัวเคสชาร์จคู่มือสายชาร์จแล้วก็จุกนะฮะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เข้าไปก่อนนะครับผม ชืบ ชืบอ่ามาเปิดดูคู่มือกันนิดนึงนะครับผมคู่มือของ Nakamichi ตัวนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์คู่มือออกมาให้อ่านแล้วแบบเข้าใจง่ายนะครับผมก็จะมีพวกวิธี pairing นะฮะมีวิธี ในการเอ่อเปิดปิดนะครับผม แล้วก็จะบอกวิธีที่จะ control นะฮะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมพวกนี้ก็สามารถดูได้จากในคู่มือนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่ามัน control อะไรยังไงได้บ้างอีกทีนะครับอ่ะแยกไว้ก่อน รู้ตัวหูฟังกันนะครับตัวเคสของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กเลยนะครับผมว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่อยากได้ตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสใหญ่ๆนะฮะแถมน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเบามากนะครับผม ที่ตัวเคสนะฮะบริเวณด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็น สีดำนะครับผมซึ่งมันจะเหลือบๆเทานิดนึงนะแล้วก็ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟสถานะตัวแบตเตอรี่ของตัวเคสนะครับมีทั้งหมดสี่ดวงนะฮะก็แบ่งเป็นไฟดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ ในส่วนของสเปคเขานะครับเขาบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็ใช้ชิปของทาง Qualcomm นะครับเป็น คิว ซี ซี สามศูนย์สองศูนย์ นะฮะรองรับ codec ที่เป็น เอส บี ซี นะครับ เอ เอ ซี แล้วก็ เอ พี ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่า ตัว เคสของเขาเนี่ยนะครับชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะนำไปออกกำลังกายนะครับตัวนี้ก็รองรับมาตรฐานเป็น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับถือว่าเอาไปใช้ออกกำลังกายได้นะครับโดนเหงื่อโดนละอองฝนได้นิดหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่อยากจะได้ True Wireless ขนาดเล็กที่เอาไปใช้งานได้แบบหลากหลายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับก็ เมื่อใช้ร่วมกับตัวเคสเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุด สิบหก ชั่วโมงนะครับคือตัวหูฟังเนี่ยเล่นต่อเนื่องสูงสุดเนี่ยได้ได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับผมขึ้นอยู่กับการปรับระดับเสียงด้วยนะแล้วก็ codec ที่ใช้นะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยจะชาร์จซ้ำนะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยได้อีกประมาณสองรอบนิดๆนะครับผมรวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่แถวๆสิบหกชั่วโมงตามสเปคที่เขาแจ้งมานั่นเองครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Nakamichi Cero ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับคือเราดูจากตัวบริเวณตัว housing เขาเนี่ยนะครับอาจจะดูเหมือนมันใหญ่แล้วก็หนานะแต่ว่าเวลาที่มันเข้าไปในหูเราแล้วเนี่ยมันจะมีแค่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเข้าไปได้ง่ายนะครับเพราะว่ารูปทรงตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็เขาจะมีความโค้งเว้านิดหน่อยนะครับทำให้มันสามารถที่จะเข้าไปในหูเราได้ง่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆกับคนที่มีใบหูที่ค่อนข้างเล็กนะครับโดยเฉพาะกับ ผู้หญิงนะฮะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าใส่ง่ายมากนะครับผม ตัววัสดุที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับมีความ แน่นหนาแล้วก็น้ำหนักเบานะครับผมตรงบริเวณ faceplate ของเขาเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นเอ่อเป็นเงาเงานะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไอ้นี่ระบบสัมผัสนะครับเราสามารถที่จะแตะควบคุมต่างๆได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้ดูการสวมใส่ของเขานะฮะนี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับวิธีใส่ไม่ได้ยากเลยนะฮะเราแค่หยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยใส่เข้ามาอย่างนี้ ชึบ เอาตัวจุกหูฟังนะครับเข้าไปในรูหูแล้วเราก็บิดนิดนึงฟึบแค่นี้นะฮะสังเกตว่ามันจะไม่ได้ยื่นออกมาจากหูเยอะเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มี fitting ที่ดีด้วยนะฮะตอนนี้คือ feeling มันสบายมากไม่ได้รู้สึกอึดอัดหูนะฮะทำให้การใช้งานเนี่ยถือว่าสะดวกนะครับไม่หลุดหูง่าย ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการใส่หูฟัง True Wireless แล้วมันมีขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใส่ง่ายแล้วก็ขนาดเล็กกำลังดีเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับว่าเวลาเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยทำยังไงนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราเข้ามาที่ตัวบลูทูธของเรานะครับแล้วก็เจอชื่อเขาเลยแบบนี้นะฮะจะเขียนว่า Nakamichi Cero นะครับก็จะขึ้นเป็นข้างขวาขึ้นมานะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหยิบข้างซ้ายขึ้นมาก่อนนะมันก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับผมซึ่งพอเราเจอชื่อปุ๊บกด connect ได้เลยนะฮะ พอ connect เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะฮะเขาก็จะมีเป็น pop up ขึ้นมานะครับทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะฮะให้เรากด pair เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นใน รายชื่อ ตัวบลูทูธที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับมันจะขึ้นแค่ connect แค่อันเดียวนะอีกอันนึงมันจะปล่อยว่างเอาไว้สำหรับเวลาที่เราต้องการจะใช้อีกข้างหนึ่งนะครับสมมุติว่าอย่างเงี้ยผมใช้ connect เป็นข้าง R ข้างขวาอยู่นะครับเวลาที่ผมหยิบข้างซ้ายขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเชื่อมต่อกับตัว Zero L นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราเชื่อมต่อไปแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของการฟังเพลงได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ผมใช้แอป JOOX นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของเขาเนี่ยมี ลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาใช้งานดูนะครับ แล้วตอนนี้ก็มี Mid Year Sale ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้ JOOX วี ไอ พี นะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูได้นะครับ เขาก็มีพวกราคาแจ้งบอกนะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ เดือนแรกเพียง สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะลองใช้ก็ลองสมัครแบบ หนึ่ง เดือนดูก่อนก็ได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นแบบราย สาม เดือนนะครับ จะเหลือ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ จาก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับเนี่ย ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เป็น Family Plan ก็มีนะฮะ จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ก็ถือว่าแอปใหม่ของเขาเนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่าอัปเดตเพิ่มเติมในเรื่องของฟีเจอร์อื่นๆเข้ามานะครับ รวมถึงตัว Playlist ของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายมากนะฮะ มานะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฟังกันสักหน่อยนะฮะ นี่ โอ้โห ต้องฟังวนจน move on โอ้โห ชอบชื่อ playlist เขาจริงๆ อย่างเท่นะฮะ กดเข้ามาฟังกันสักหน่อยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการควบคุมกันนะฮะ อันนี้ก็ปล่อยเพลงเล่นไปก่อนนะครับผม วิธี control เนี่ยนะครับ ตามคู่มือเขาบอกมานะฮะ ซูมก่อน ชืบ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เขาบอกว่าเวลาที่จะเพิ่มลดเสียงนะครับ ก็ให้แตะถ้าเพิ่มเสียงนะให้แตะที่ข้างขวาลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ลดเสียงก็แตะที่ข้างซ้ายหนึ่งครั้งนะฮะ หรือว่าจะใช้เป็นรับสายก็ได้นะครับผม ส่วนถ้าจะข้ามเพลงนะฮะ ให้แตะที่ข้างขวาสองครั้งนะครับ ย้อนเพลงให้แตะข้างซ้ายสองครั้ง หรือจะเป็นการวางสายโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนการเรียก Siri หรือพวก Google Assistant นะครับ ก็ให้แตะลงไปสามครั้งข้างไหนก็ได้นะครับ ถ้าจะ Play Pause เนี่ยก็ให้แตะค้างไว้สองวินะครับ โอ้ ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะ control ได้หมดเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ลองแบบ Play Pause ก่อนนะ เขาบอกแตะค้างไว้สองวินะครับ อ่า ลอง pause เพลงนะครับ อ๋อ รวดเร็วมากๆนะครับ ไหนลอง play ต่อครับ จึ๊บ อ่า สุดยอดจริงๆนะครับผม ก็ถือว่าการแตะเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวลองมาลองเพิ่มเสียงดูนะครับ เพิ่มเสียงเขาบอกให้แตะข้างขวาลงไปหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า แตะลงไปหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า นี่ครับ มันก็ค่อยๆขึ้นมาทีละหนึ่ง step นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ control ที่ง่ายนะ ผมว่าด้วยความที่ตัว faceplate เขาอ่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนหูฟัง True Wireless รุ่นอื่นๆนะครับ มันก็เลยทำให้เราแตะแล้วมันค่อนข้างแม่นยำนะครับผม เดี๋ยวลองลดเสียงดูบ้างนะครับ แตะข้างซ้ายหนึ่งที อืม อืม ก็ถือว่า control ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวลองเป็นข้ามเพลงแล้วกันนะฮะ แตะลงไปสองครั้ง หนึ่ง สอง อ่า หนึ่ง สอง อ่า แล้วย้อนเพลงนะครับผม เออ ง่ายดีแฮะ ไม่มีวืดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นตัว panel สัมผัสเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ คือตอบสนองได้รวดเร็วนะครับผมไหนลองแตะสามครั้งสิหนึ่ง สอง สาม อ่า ก็จะเป็นติดเป็น Siri แบบนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าการ control ของเขาเนี่ยง่ายแล้วก็ครบถ้วนมากๆนะ ผมว่าใครที่แบบเคยมีปัญหาเรื่องของการ touch control ต่างๆของรุ่นอื่นๆมาเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำระบบสัมผัสมาได้ดีมากนะครับ ตอบสนองไวนะครับ แล้วก็แม่นยำสูงเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบในเรื่องของ delay บ้างดีกว่าเนาะ ไปดูกันว่าตอนที่ดูแบบ YouTube นะครับ มันจะมี delay ให้เห็นหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันฮะ
ดาวสู่ชาวสวนผลไม้ เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนี่เลยฮะหูฟังตัวใหม่จาก Campfire Audio ทั้งคู่นี้นะครับ ได้แก่ Honeydew นะครับและ
เสียงแม่งตรงดีนี่หว่า
Sassina นะครับผม
นี่ test สดๆ <laughs> เสียงเข้าเนี่ย สุดยอดจริงๆ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับเปาอมรินทร์นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ของทาง Campfire Audio นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับที่ราคาเนี่ยทั้งคู่นี้เนี่ยไม่เกิน หมื่น บาทเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า
แม่ถือว่าเป็นการทดสอบ delay ให้เห็นกันนะครับ คือถือว่าตรงเป๊ะเลยนะ นี่ test กันแบบให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเอาไปชม Disney Plus Netflix หรือว่าพวก YouTube ต่างๆเนี่ยรับรองได้ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของภาพและเสียงนะครับ เอาไปใช้งานได้แบบสบายๆนะครับผม ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจากที่ทำการทดสอบมานะครับ ก็อาจจะมี delay อยู่นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นแนวเกมแบบพวกอ่า พับจี Call of Duty Mobile นะครับอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่เป็น Music Tapping ที่ต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ยอันนี้จะมี delay ให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะครับ หลังจากที่ลองใช้งานมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวไมโครโฟนของเจ้า Cero เนี่ยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เวลาที่อยู่ใน ออฟฟิศอยู่ในที่ทำงานนะครับ ผมลองทดสอบดูเนี่ยเออคุยรู้เรื่องเลยนะ เสียง background รอบข้างเนี่ยเข้ามาแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าออกไปตามที่ต่างๆ อย่างเช่นตอนที่ขึ้น บี ที เอส หรือว่าอยู่ รอวนรอรถเมล์ตรงป้ายรถเมล์อะไรแบบเนี้ยนะครับเสียงรอบข้างเนี่ยจะดังหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพูดเสียงให้ดังมากยิ่งขึ้น หรือถอดมาจ่อปากสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะช่วยให้การสนทนาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างแล้วกันนะสำหรับเจ้า Cero ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่า มีความเป็น Nakamichi สูงมากนะครับ ใครที่เคยฟังหูฟังของค่ายนี้มาก่อนจะรู้เลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะครับตัวเบสเนี่ยเขาจะฟังสนุกเลยนะครับ เป็นเบสที่มีมวลอิ่มแน่นนะครับปะทะได้แรงนะครับ แล้วก็ตัวเบสของเขาเนี่ยนะครับจะไม่ลอยขึ้นมากลบเสียงกลางนะเขาจะคุมโซนด้านล่างได้ดีมากนะครับทำให้เวลาฟังแล้วเนี่ยมันรู้สึกสนุกคึกคักนะครับผมส่วนเสียงกลางเนี่ยจะออกโทนอุ่นๆสักนิดหนึ่งนะครับผมมีเนื้อเสียงที่หนาหน่อยนะครับ เวลาฟังแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเออมันมันบางหรือว่ามันแห้งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเสียงกลางเนี่ยจะถอยมาด้านหลังเล็กน้อยนะครับทำให้รู้สึกได้ถึงความฟังสบายนะครับ หรือว่าเวลาฟังเพลงที่เป็นแนวแบบ speed ไวๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันพุ่งออกมาจนลุกเล้าจนเกินไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น character เสียงของทาง Nakamichi ที่เป็น signature ของเขาเลยนะครับผมส่วนเสียงย่านแหลมนะครับจะเป็นแหลมที่ใสนะครับสะอาดแต่ว่าขอบเสียงของเขาเนี่ยจะไม่ได้คมชัดจะแจ้งมากนักนะครับ จะเป็นเสียงแหลมที่ออกแนวแบบฟังสบายๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับไม่มีรายละเอียดนะ มันยังมีความใสเคลียร์นะครับ เวลาที่เราฟังพวกเพลงที่มีลายกีตาร์หรือเครื่องสายเยอะๆเนี่ยตัวเสียงแหลมของ Cero ตัวนี้เนี่ยนะครับให้รายละเอียดของพวกเครื่องสายได้ดีเลยนะครับ ฟังแล้วมันรู้สึกเออเฮ้ยนี่มันคือแบบเป็น sound แบบที่มันฟังแล้วมันมีความเป็นอะคูสติกนะครับ ฟังง่ายแล้วก็ไม่รู้สึกล้าหูเร็วนะครับผม ตัวนี้นะครับใครที่เอาไปฟังแนวเพลงแบบแนวป๊อปร็อกนะครับเพลงเบสนำนิดนึงนะครับ อย่างเช่นพวก อาร์ แอนด์ บี นะครับแนวฮิปฮอปอะไรเงี้ยเอยตัวนี้ดีนะครับฟังง่ายเลยนะครับฟังสนุกด้วยตัวเบสเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันมีความหนักแน่นนะครับปะทะได้แรงทีเดียว ส่วนแนวเพลงพวกอะคูสติกเนี่ยนะครับก็ให้พวกเสียงเครื่องสายได้ดีนะครับลายกีตงกีตาร์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็การแยกชิ้นดนตรีเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับแถมตัวนี้นะครับยังให้เสียงร้องที่ฟังแล้วเนี่ยมันมีความแบบผ่อนคลายหน่อยนะครับคือเสียงร้องของเขาเนี่ยจะมีความ dark อยู่นิดๆนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงเขาเนี่ยจะไม่แผดนะเวลาฟังเสียงร้องแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบ smooth ลื่นไหลดีมากนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น True Wireless ที่ครบเครื่องมากๆนะครับทั้งในเรื่องของการมีสเปคต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับรวมถึงขนาดของตัวหูฟังที่เล็กใส่ง่ายนะครับผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่แพงนะครับบอกเลยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าราคานี้เป็นราคาแบบจับต้องได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้า ใครที่อยากจะเอาไปพวกดูคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นวิดีโอตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มี delay นะครับดูได้สบายๆนะครับลื่นๆเลยนะฮะแล้วก็มีสินค้าเข้ามาพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Nakamichi Cero ตัวนี้นะครับจะมีให้เลือกสองสีนะฮะจะเป็นสีดำแบบที่ให้คุณผู้ชมดูวันนี้นะครับกับอีกสีนึงจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มี demo ให้ทดลองฟังเนี่ยเดี๋ยวจะมีกระจายไปตามหน้าสาขานะครับท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาลองฟังเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับคลิกเข้ามาได้เลยฮะเว็บไซต์munkonggadget ดอท คอม นะครับแล้วก็ทาง Shopee มั่นคง Gadget ได้เช่นกันนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Nakamichi Cero True Wireless ตัวนี้นะครับ ที่เอามาแกะกล่อง unbox ให้ผู้ชมได้ดูกันก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ